สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะชวนเพื่อนๆทำขนมหวานนะ ทำง่ายๆค่ะ แกงบวดมันม่วงสาคูของเรานะคะ นุ่มๆหนึบๆเลยค่ะ สีก็สวยนะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนประกอบกันก่อนค่ะ ว่าจะมีอะไรบ้าง นี่ค่ะ มันม่วงนะ เราใช้ 200 กรัมค่ะ เราเลือกมันม่วงนะคะ ที่ผิวเกลี้ยงๆนะ ไม่มีตุ่ม ไม่มีตาอะไรใดๆทั้งสิ้น จะได้สดๆแบบนี้ค่ะ ต่อไปเราก็จะใช้หัวกะทินะคะ 1 ถ้วย 250 ml ค่ะ เราใช้กะทิ 1 ส่วนนะคะ แล้วเราก็ใช้น้ำเปล่าด้วยค่ะ อีก 1 ถ้วย 250 ml เหมือนกันค่ะ น้ำตาลทราย อันนี้เราใช้ 2 ช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำตาลปี๊บด้วยค่ะ 1 ช้อนโต๊ะ ความหวานเราปรับได้นะคะ ชอบหวานก็ใส่เพิ่มได้นะ แล้วก็ใบเตยค่ะ เพิ่มความหอม เม็ดสาคูด้วยค่ะ 1 ถ้วยนะ วันนี้เราใช้สีชมพูค่ะ ต่อไปก็เกลือค่ะ ตัดรสนิดนึง 1 ช้อนชาค่ะ อันนี้น้ำปูนใสนะคะ เดี๋ยวเราจะไปแช่มันม่วงกันนะ เพื่อที่มันของเราจะได้แข็งๆค่ะ มันเราจะไม่เละนะ วิธีการทำน้ำปูนใสเรามีอยู่ในช่องแล้วนะคะ ทีนี้เราก็ไปปอกเปลือกมันม่วงกันค่ะ บอกให้หมดเลยค่ะ มันของเราสดมากๆนะคะ เห็นไหมนี่ ทีนี้เราก็ผ่าเลยค่ะ แล้วเราก็หั่นเป็นชิ้นนะ เอาชิ้นแบบหั่นที่แบบชิ้นใกล้เคียงกันที่สุดค่ะ เพราะเวลาเราต้มแล้วเนี่ย มันของเราจะได้สุกพร้อมๆกันนะคะ เราเอาไปแช่น้ำปูนใสด้วยค่ะ 15 นาที ครบเวลาแล้วนะคะ เอาไปล้างน้ำให้สะอาดค่ะ แล้วก็พักไว้ให้สะเด็ดน้ำด้วยค่ะ นี่ค่ะ มันเราก็จะแข็งขึ้นนะ ผิวจะตึงๆขึ้นค่ะ ต่อไปเราก็ไปต้มน้ำให้เดือดค่ะ แล้วก็ใส่เม็ดสาคูลงไปต้มเลย คอยคนตลอดเวลานะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวเม็ดสาคูเราอาจจะติดก้นหม้อได้นะ พอเขาเริ่มสุกแล้วนี่ค่ะ ตากบขาวๆก็จะค่อยๆหายไปนะ เราก็เอากระชอนขึ้นมากรองน้ำออกผ่านน้ำ1รอบค่ะ นี่ค่ะ ให้สะเด็ดน้ำด้วยนะ ต่อไปเราก็ตั้งหม้ออีกครั้งหนึ่งค่ะ ใส่น้ำเปล่าลงไป 1 ถ้วยนะ แล้วก็ใส่ใบเตยเพิ่มความหอมค่ะ ใส่มันม่วงของเราลงไปต้มค่ะ ใช้ไฟกลางๆนะ ค่อยๆต้มไปค่ะ มันสุกดีแล้วค่ะตอนนี้ ทีนี้เราก็มาปรุงรสนะคะ ใส่น้ำตาลปี๊บลงไป 1 ช้อนโต๊ะก่อน แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะ วันนี้เราใช้น้ำตาลทราย 2 ช้อนโต๊ะเลยนะ แล้วก็ตัดรสด้วยเกลือค่ะ ค่อยๆชิมไปนะคะเพื่อนๆ ถ้าชอบเข้มข้นกว่านี้ก็เติมได้เลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็ใส่กะทิลงไปเลยค่ะ 1 ถ้วย อันนี้เป็นหัวกะทินะคะ เข้มข้นเลย ต่อด้วยเม็ดสาคูที่เราต้มสุกแล้วลงไปเลยค่ะ เปิดไฟกลางๆนะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เม็ดสาคูของเรา สุกทุกอย่างแล้วอร่อยมากๆค่ะ สูตรนี้นะ เพื่อนๆลองทำดูนะคะ ไม่ยากเลย ขนมไทยๆของเรานะคะ ประยุกต์เอาค่ะ ตักใส่ถ้วยเสิร์ฟตอนร้อนๆจะอร่อยมากๆค่ะ หวานกำลังดีเลยนะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็กดติดตามไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ เพราะว่าเราจะมีคลิปใหม่ออกมาทุกๆวันนะ สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ